เดี๋ยวเราจะไปกินลูกชิ้นยืนกิน ครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นการเดินทางกลับจากชลบุรีนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ ล่าสุดที่เราเติมน้ำมันเมื่อกี้นะครับ ถังที่ ยี่สิบ นะที่ปตท ฉะเชิงเทรานะครับห้าร้อยสิบ บาทนะครับ เป็นน้ำมันถังที่ ยี่สิบ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่มุกดาหารนะครับ ระยะทางวันนี้ อยู่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็มี challenge หรือว่าจุดที่จะแวะอีกหนึ่งจุด ที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือทางผ่านจังหวัดบุรีรัมย์นะ เดี๋ยวเราจะไปกินลูกชิ้นยืนกินที่ลิซ่าเขา มากินไว้ แล้วก็เป็น signature ของบุรีรัมย์แล้วกัน เดี๋ยวแวะไปที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ ไปดูซิว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนนะฮะ ฝากติดตามใน อี พี นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติตาพระยาแล้วนะครับ อีกสักประมาณ สองร้อยกิโลเกือบๆจะได้ถึงบุรีรัมย์แล้วก็น่าจะได้ทันอยู่ช่วงประมาณบ่ายสามนะ ตอนนี้บ่ายโมงตรงนะครับ โอเคงั้นขออนุญาตเดินทางกันต่อแล้วดูกันยาวๆครับ
ออกจากอุทยานแห่งชาติตราพระยานะครับ มุ่งหน้าขึ้นเขาที่ช่องตะโกนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากแทบจะทุกวันเลยนะครับ ใครที่เดินทางผ่านเส้นนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ เส้นนี้รถที่ขึ้นและลงนะครับ ที่เป็นรถบรรทุกก็ค่อนข้างจะอันตรายสุดๆนะครับ ผ่านจุดนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอำเภอโนนดินแดงแล้วเดี๋ยวเราไปแวะเติมน้ำมันถังต่อไปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมให้ชมบรรยากาศเส้นทางบริเวณเขาช่องตะโกปัจจุบันนี้ไปก่อนนะครับ ว่าลักษณะเส้นทางจะเป็นอย่างไรนะครับ
ได้ เอ้ย เก้าห้าเต็มถังจ้ะปตท ตราพยาไม่ใช่ดิโนนดินแดงใช่ไหม ถังที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สี่ร้อยสามสิบนะจ๊ะอันนี้ น้ำมันถังที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสี่ร้อยสามสิบบาท
เดินทางมาถึงตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้วนะครับอากาศร้อนมากนะครับเดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปผ่านเมืองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวไปที่ตัว สถานีรถไฟครับบริเวณที่เป็นลูกชิ้นยืนกินนะ signature ใหม่ของจังหวัดนี้นะครับ
ตรงไม่ได้ว่ะเลี้ยวขวาล่ะ มันต้องอ้อมไปฝั่งแล้ว มันเป็นทางหยอก เลี้ยวซ้ายครับ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้จะตรงไปทำไมล่ะ <laughs> นี่ไง กินก็พอกินเลยอย่างทีเดียว มานะครับตอนนี้อยู่ที่บุรีรัมย์แล้วนะครับ สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะเพื่อน มาดูลูกชิ้นลิซ่ากันหน่อยสิ เป็นอย่างไรนะครับ ด้านนี้ด้านนี้เข้าด้านหน้าด้านนี้ ดูซิมันจะอร่อยขนาดไหนนี่ เข้าได้ป่ะตรงนี้ เอาได้อยู่ได้อยู่ ลูกละสาม
เหมือนกันหมดเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเหมือนกัน
ลิซ่า
ร้านไหนเหมือนกันหมดนั่นแหละผมว่าน่าจะเป็นโรงงานเดียวกัน
เจ้าเก่าเจ้าแรก ตอนนี้ขายดีสุดเลย
อันนี้นะ มีขาวๆเนี่ย อันนี้คือเจ้าแรกเหรอ อันนี้แพ็คเท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยพร้อมน้ำจิ้มค่ะ
หนึ่งร้อยพร้อมน้ำจิ้ม แล้วพี่ก็เอาไอ้ตัวนี้ด้วยกลับบ้าน เอาแต่ลูกชิ้นดีกว่าฮอทดอกแดงไม่เอา อันนี้สองชุดนะคะ โอเค อ๋อจ้ะโอเค น้ำจิ้มพี่ได้เป็นแบบขวดเลยใช่ไหม โอเคค่ะ นี่นะครับเยอะแยะเลย อันนี้ของคุณป้านิดใช่ไหม
เจ้าแรกเจ้าดังทุกร้านเลย
เจ้าแรกทุกร้าน
ก็เลยเลือกไม่ถูก
อยู่ที่ อยู่ที่แต่ละร้านจะมีอะไรที่มันแบบ ไม่เหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยนะ
สิบไม้ยี่สิบอืมกำไรมาจากไหนวะ
อร่อย
ถูกจัง
อืมอร่อย อร่อย
เขาบอกว่า ลูกชิ้นแต่ละร้านเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน
อืม ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนกัน มาแล้วก็ทำเอง แล้วก็เป็นโรงงาน
ไม่เราขายไม้ละสามบาทได้
บอลซื้อกลับด้วยเหรอ
ถูกกูมันเปรี้ยว
เออ เนี่ย แต่เห็นเขากินขาวๆอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นแบบนี้ที่เป็นแบบว่า
คือปลา
ที่เขาที่เขาว่ากันอร่อยนะ ใช่ฮะ อิ่มอยู่นะ อิ่มอยู่นะ อิ่มอยู่ก็ <laughs> นี่นะครับสถานีรถไฟ บุรีรัมย์ อ่ะนะครับสำหรับก็เดินทางมาถึง ตอนสุดท้ายละ อี พี สุดท้ายนะครับสำหรับทริป ไปโอเคที่เบตงของเรานะครับไม่รู้กี่ตอนนะ ก็บอกลากันเลยนะครับที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ นะครับหลังจากจบ อี พี นี้ก็คงจะพักยาวๆแล้วก็ไม่ได้เดินทางไปไหนอีกนานนะครับ เพราะยังไงคิดถึงกันก็ inbox เข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook นะครับยังไง อี พี นี้ลาไปก่อน ฝากติดตามทุก อี พี ที่ผ่านมานะครับ ที่เราไปเที่ยวกันแบบจุกๆที่ภาคใต้นะครับ ถ้ายังไงพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ